3 2
ลัคนาราศีมังกรนะครับกับดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม 2568 เดือนที่ดาวใหญ่ระดับตรีเทพย้ายถึง3ดวงด้วยกันหนึ่งในนั้นคือดาวราหูย้ายในวันที่5พฤษภาคมเวลา 9.44 น. 2 คือดาวพฤหัสย้ายในวันที่13พฤษภาคมเวลา 22.30 น.และสุดท้ายคือดาวเสาร์ย้ายในวันที่19พฤษภาคมเวลาประมาณตีหนึ่ง เกือบตีสองนะครับตี 1:56 นาที ก่อนจะรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ตรงนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร ทั้งในช่องทางดูดวงดี Bright TV Bright Today และในทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรคุณนะ ดาวนะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ในเดือนพฤษภาคม 1-5 จะมีการติดต่อเจรจากับลูกค้าอย่างมากมายมีการต่อรองกันในเรื่องของการเงินแต่ก็จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ แล้วก็ 6-10 ดวงมีโอกาสจะได้เดินทางเพราะงานก็มีความเป็นไปได้ 11 จนถึง 15 เซ็งๆในเรื่องของความรักอารมณ์ไม่ดีคู่ครองคุยกันไม่ค่อยเข้าใจมีแต่เรื่องงอนๆบ้าๆบอๆมีแต่เรื่องทำให้คุณกับคู่เองนั้นคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าที่ควรแล้วก็ 16-20 นะครับช่วงนั้นงานจะเยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณเองนั้นจะให้ความสนใจกับเทคโนโลยีใหม่ๆมากเป็นพิเศษ วันที่ 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นดีมากติดต่อการงานสำเร็จได้ผลผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีข่าวดีติดต่ออะไรก็สำเร็จได้ผลดีมากแล้วก็ 26 จนถึง 31 การงานยังดีต่อเนื่องและช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองนั้นได้มีความคิดริเริ่มนะครับเป็นช่วงแห่งการคิดอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีความรู้สึกถึงการชอบศึกษาเกี่ยวเรื่องของจิตเรื่องสมาธิเรื่องจิตวิทยาต่างๆก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับถือได้ว่าการเงินจะยังดีอยู่นะครับมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือคุณยังเป็นชาวลัคนาราศีมังกรที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เสมอเงินทองจึงมีเข้ามาไม่ขาดนะครับแต่อาจจะ เป็นช่วงที่คุณเองนั้นไม่ค่อยมีวินัยในเรื่องการเงินนักในเรื่องของการใช้จ่ายแต่โดยรวมแล้วดวงการเงินภาพรวมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสพบรักต่างวัยพบรักจากทางไกล นะครับมีความเป็นไปได้ในลักษณะนั้นแต่ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงคุณก็ลองดูแล้วกันครับว่าคนที่เข้ามานั้นถูกใจหรือไม่ถ้าไม่ถูกใจก็อาจจะต้องผ่านนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็มีความรู้สึกว่านะไม่อยากจะลดมาตรฐานตัวเองลงไปเพื่อคบกับใครคนหนึ่งเพื่อความรู้สึกแค่แก้เหงาเท่านั้นนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวลัคนาราศีมังกรจริงๆส่วนมังกรที่มีคู่อยู่แล้วความรักยังดำเนินไปได้อยู่หาเวลาไปทำบุญสุนทานร่วมกันบ่อยๆจะยิ่งเสริมความเฮงความปังให้กับคุณอย่างมากขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล